นี้จะจัดจานใส่ ทอดกบจ้ะ กบทอดกระเทียมพริกไทยจ้ะเพื่อนๆ จะจัดจานใส่กบทอดกระเทียมพริกไทย วันนี้เราจะใช้มะเขือเทศที่เราปลูกเองมาทำอาหาร จะจัดจานใส่ กบทอดจ้า เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ วางตามขอบจานก่อน โอเค ประมาณนี้จ้ะ นี่ก็ ขึ้นฉ่ายค่ะเพื่อนๆ จะเอามาประดับขอบจานค่ะ เล่นไปเรื่อยค่ะ มีเวลาก็จะเล่นไปเรื่อยนะคะ เป็นงานละเอียดจ้ะเพื่อนๆ งานใช้เวลา อาศัยความใจเย็น ฝึกความใจเย็นค่ะ การจัดจานมันก็เหมือนทำให้เราได้ฝึกความใจเย็นเนาะ เราได้ รอคอยกับผลงานที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตาจะออกมายังไงในการจัดจานแต่ละครั้ง ก็ตามวัตถุดิบที่มีค่ะ ไม่อยากให้ของมันเน่ามันเสียค่ะเพื่อนๆ ก็ Janpen ก็จะเอามาจัดประมาณอย่างนี้แหละค่ะ เพิ่มความอยากในการทานอาหาร บางทีพอเขาเห็นเมนูเราเขากลัว ถ้าเผื่อเราจัดจานเขาอาจจะทานก็ได้ ประมาณนี้ เป็นเทคนิคในการทำให้คนอยากทานอาหารเรามากขึ้น ขึ้นฉ่ายเนาะ